You in the middle. You in the middle.
สวัสดีครับวันนี้พวกผมช่องตัวป่วนสายปั่น Channel นะครับวันนี้เรามาอยู่กับค่ายยูฟ่าหกห้าหกจัดไปพี่น้องวันนี้มาอยู่กับเส้าหลินครับทุนห้าร้อยครับ bet สิบหมดเทอร์โบไปเลยครับ จัดไปครับพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายสุขสุขคนครับมาหมดเทอร์โบยังไงตาแรก จังไหน มาถึงตาแรกครับโอ้โหรางวัลก้อนโตครับโอ้โหสวยงามครับ จัดมาดีครับสี่ร้อยหกสิบครับรางวัลเมกะครับ ไปยาวๆครับไปยาวๆไอ้เซาลินบักเซาลิน จึกยังไงเท่าไรครับเป้าแปดสิบแปดครับสวย เกือบขาดหนึ่งตัวครับไปเรื่อยๆครับจึก จึกอุ้ยขาดหนึ่งขาดหนึ่งมาจากสามแม่แบบนี้ ไปครับไปยาวๆครับจึกอุ้ยเกือบ จึกมาดีมาดี มาอีกไหมมึงไม่มาครับ จังไดว่าเท่าไรครับห้าสิบสองครับพอได้เล่มครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ไปไปไป จืดจึก จึกเงียบจ้อยเลย ไปยังไง ขอหน่อยสิขอหน่อยมาเลยครับแบบนี้ห้าสิบแปดครับพี่น้องเอ้ย ได้เยอะได้เยอะ จึก จังไดวะ มันเป็นจังได มามา มันชักจะหายไปแล้วครับมันจะเหิมเกริมกับเราเกินไปหน่อยครับ มาดิมาดิ จังไดจังหวะนี่ต้อง เป็นยังไงโอ้ยได้นิดหน่อย ยังไงมันจะหมดแล้วเจ็ดร้อยนะครับพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้ตั้งเก้าร้อยครับ มา bet สิบ bet สิบ bet สิบตามหาเงินรางวัลครับ จะไปรางวัลเท่าตัวจะไม่ให้เลยนี่ ไปครับไป เสาลิ้นเสาลิ้น บักเสาลิ้นทำไมมันเงียบอย่างงี้บักเสาลิ้น มาดิมาดิจึกอย่างนี้จึกยังไงแบบนี้ ยังไง โป๊กโอ้โหก่อนโตไปอีก สวยงามๆครับไปเลยครับสามร้อยแปดสิบครับสวยงามครับสวยงามมาเก้าร้อยเจ็ดสิบครับโอ้โห บวกมาตั้งสี่ร้อยแล้วครับ มาดิ ก็มาดิครับมาดิครับมาดิครับโอ้โหพันแล้วครับพี่น้องเอ้ย ยังไง ยังไง ยังไงครับ มาดิมายี่สิบครับสวยสวย ไปเรื่อยๆครับ ยังไงครับแบบนี้ จังไดมา จังไดเงียบใจเลย โอ้มาเก่าลอยอยู่คือเดิมครับ อย่าหยุดครับเดี๋ยวมันสะดุดครับไป ยาวๆเลยครับยาวๆเลยไป จืด จืดมาโดนไหมครับแบบนี้ บกได้สามสิบหกครับก็ได้อยู่ครับแบบนี้ บก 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 สมควรพอนะครับโอ้ยยังไง จึ๊ก พอครับพอไม่ไหวครับแบบนี้ครับโอเคครับห้าร้อยครับกำไรสี่ร้อยก็โอเคครับครับวันนี้พอแค่นี้นะครับครับขอบคุณครับ